ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมต่อหลักธรรมคำสอน ของพระชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ที่สามารถยังให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความหมดจดและบริสุทธิ์ ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์เจ้าผู้มีอินทรีย์ มีบารมีแก่กล้ามีกำลังใจดี คืออินทรีย์ทั้งห้า มีความศรัทธามั่นคง มีความภาคเพียรจนถึงที่สุด มีสติพอประมาณมีสมาธิพอประมาณมีปัญญาพอประมาณ จนสามารถตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้ ขอความสบายกายสบายใจ จงมีแก่บรรดาโยคีบุคคลมวลมิตรพี่น้อง นักภาวนาทั้งหลาย การปฏิบัติอย่างนี้เราเรียกว่ามาเจริญภาวนามาเจริญกุศล ที่สำคัญที่สุดทำได้ยากที่สุด การไปบริจาคทานเฉยๆการรักษาศีลมันก็ยากระดับหนึ่งนะแต่การเจริญภาวนาแบบที่พวกเราทำนี่ยากกว่า หาคนที่มีศรัทธาจริงๆหาคนที่อยากจะแสวงหาความ บรรเทาทุกข์หรือพ้นทุกข์ให้กับตนเองได้ยาก ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้ภูมิใจนะ เบื้องต้นนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงสบายกายสบายใจโดยที่สุดก็คือให้มันสบายใจ มีอากาศมันเปลี่ยนวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งนะ อากาศเปลี่ยนทีนึงก็เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ปวดหัวมัวกล้ามไปหมด สะบัดร้อนสะบัดหนาว มันก็ไม่สบายกายไม่สบาย นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนแปลงแล้วทีนี้กายเนี่ยมันรับไม่ไหวรับไม่ทัน แต่ทั้งหมดทั้งปวงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้ที่มันไม่สบายจริงๆหัวใจมันไม่สบาย ร่างกายนี่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกถ้ามันไม่มีใจ มันไม่สบายกาย มันร้อน มันหนาว มันเย็น มันร้อน มันอ่อน มันแข็ง มันเจ็บ มันปวด มันเมื่อย มันมึน มันชา ใครเป็นผู้รู้ ใจเป็นผู้รู้ไหม รู้ว่ามีอาการอย่างนี้แล้วมันก็ไม่สบายใจ ในที่สุดมันก็มารวมอยู่หัวใจ ไอ้ที่กายมันไม่สบายนะ เพราะว่ามันรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันเลยไม่สบาย ที่จริงแล้วความเปลี่ยนแปลงเราหลีกหนีมันไม่ได้นะ ทั้งข้างนอกข้างในนะ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอกในที่นี้ก็คือนู่นโลกทั้งโลกเลยมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ดินฟ้าอากาศดินน้ำไฟลมมันเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย ในที่สุดก็ข้างในเราในร่างกายเราก็เปลี่ยน มันก็ทรุด มันก็โทรมไปเรื่อย มันไม่อยู่คือเก่าเนี่ย ไม่อยู่เหมือนเดิมหรอก ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะน่ากลัวเท่ากับการเปลี่ยนแปลงในจิตของเรา ใจเรามันเปลี่ยนไวจะตายนะ ที่เราเป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าใจเรามันไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ใจเลยไม่สบาย ร่างกายที่มันปรับเปลี่ยนไม่ทันมันก็ไม่สบายกายข้างนอกเลย ใจที่มันไม่สบายนั้นนั่นก็คือมันรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะจากที่เราชอบมันกลายเป็นที่เราไม่ชอบ ไอ้จากที่เราไม่ชอบมาเดี๋ยวมันก็มีสิ่งชอบเข้ามา มาอยู่อีกพักหนึ่งก็เป็นไม่ชอบอีก ถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในโลกนี้ไม่มีอะไรอยู่คงที่แม้แต่นิดหนึ่งเลย พูดกันให้สั้นๆกันแล้วนะ ไม่มีอะไรคงที่เลย ที่เรามาเจริญภาวนาทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อต้องการสิ่งนี้แหละ ให้เราเห็นความจริงเหล่านี้ เราจะได้รับมันได้ เราจะได้ไม่มีปัญหากับมัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ไม่เปลี่ยนแปลง กายมันก็เปลี่ยน โลกทั้งโลกก็เปลี่ยน จักรวาลทั้งจักรวาลมันก็เปลี่ยน จิตนี้ก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ใจเราเปลี่ยนตลอดเวลา อารมณ์ก็เปลี่ยนตลอดเวลา นี่เราไม่เห็นมัน ถ้าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจเราต่อไปใครมันเปลี่ยนใจเราก็จะได้รับได้ ของทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ ไม่มีหรอกนะ ไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียวนะ เราจะไปคิดว่าไอ้นี่มันอย่างนี้แน่ ไม่แน่สักอย่าง ไอ้ไม่แน่นี่แหละมันแน่ ไอ้มันแน่ ไอ้ไม่แน่นี่แหละมันแน่ที่สุด อันอื่นน่ะไม่แน่นะ แต่ไอ้ที่ไม่แน่นี่แหละแน่ที่สุด ฟังยากเนาะ อะไรอะไรแล้วพวกนี้ก็ไม่แน่นอนนะ แต่ที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นี่แหละ แต่ก่อนนี้เราได้ยินโบราณพูดกันนะ เราฟังก็ฟังเฉยๆนะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน โอ้แต่จริงๆมันลึกซึ้งมากนะ ปัญหาของความทุกข์ความยากของพวกเราก็คือว่าเรารับความไม่แน่นอนนี้ไม่ได้ เรารับความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ ทุกๆขณะนะ จิตเรายังไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เราเกิดมาแล้วจึงเห็นว่าอารมณ์นี้มันเปลี่ยนตลอดพอเรามาเจริญภาวนา ก็เพื่อให้รู้จักมันนี่แหละ เราจะได้เห็นว่าเออมันไม่แน่ทุกอย่าง ดีใจก็ไม่แน่เสียใจก็ไม่แน่ พอใจมันก็ไม่แน่ไม่พอใจก็ไม่แน่สุขก็ไม่แน่ทุกข์ก็ไม่แน่ ไปบอกกันเฉยๆมันไม่รู้เรื่องมันต้องมาดูในใจเราใจเรามันจะแน่นอนอะไร มันคิดมีกี่ล้านเรื่องมีกี่อย่าง ลองดูตรงนี้ให้ดีๆนี่ก็เราเรียกว่าเจริญภาวนาคือมาพิจารณามาดูความจริงว่ามันจะเป็นเป็นอย่างนี้จริงๆไหม ต่อไปเมื่ออะไรที่ มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจมาก หมามันก็รับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะนี่ มันมีพระสึกไปเนี่ยมันเข้ามาวัดมันก็รับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก่อนหน้านั้นตอนเป็นพระมันไม่เห่า <laughs> เป็นยังไงมันก็ไม่เห่า แต่พอกลับเข้ามาใหม่มันเห่าไปตรงไหนมันก็เห่า ไปตรงไหนมันก็เห่า นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนนะพวกเราดูดูความเปลี่ยน ทำยังไงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงดูปัจจุบันดูปัจจุบันนี่เรียกว่าภาวนา นี่เรียกว่าเจริญกุศลภาวนาเป็นบุญชั้นสูงขวาหนอ ซ้ายหนอ ดูนะพิจารณา หยุดดูแล้วก็รู้รู้สึกตัวรู้สึกเฉพาะเฉพาะปัจจุบัน รู้ธรรมชาติความเป็นจริงของสภาวะทั้งหลาย ทั้งกายทั้งใจเรา รู้ภาวะไหนภาวะความเปลี่ยนแปลงของมันจิตมันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนตลอดเวลา มันมีผลนะท่านทั้งหลายลองมาทำกันทุกวันทุกวันอย่าคิดว่ามันไม่มีผลนะ เหมือนกันกับเราไปทำชั่วทุกวันทุกวันนะเนี่ยอย่าไปคิดมันไม่มีผลนะ มันมีตั้งแต่ทำนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าใจนี้เป็นตัวทำใช่ไหมจิตนี้มีเจตนาเป็นตัวทำทำแล้วก็สะสมไว้ในจิตเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ อารมณ์เล็กๆน้อยๆนี่อย่าอย่านะอย่าไปคิดว่ามันไม่มีอะไรนะสมมตินะเราไม่พอใจให้ใครสักคน ถ้าเราไม่น้อมใจเข้ามามาดูมันเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญาปล่อยให้มันดับไปเอง อย่าคิดว่าเราเราหายโกรธเข้าไปแล้วนะไอ้ความโกรธนี่มันยังค้างคาใจเราอยู่นะ ความไม่พอใจที่เราสะสมไอ้นั่นก็กระทบใจไอ้นี่ก็กระทบใจไอ้นั่นก็ไม่พอใจไอ้นี่ก็ไม่พอใจนี่มันไม่หายไปไหนนะมันอยู่กับเรานั่นน่ะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้มาดูจริงๆถ้าเราจะได้ถอนความพอใจและความไม่พอใจออก อภิชาโทมนัสสังวินัยโลเก ถอนความพอใจความไม่พอใจถอนความทุกข์ความยาก ถอนความรู้สึกหวั่นไหวกับอารมณ์ทั้งหลาย ความคิดความรู้สึกทั้งหลายออกไปซะ เหลือแต่ความเป็นผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้นี่สบายอันนี้สบาย ดูนะพวกเราส่งไว้เนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักนี้เมื่อไหร่นะ ดูกายดูใจที่เราภาวนาก็ภาวนาเพื่อจะดูกายดูใจนั่นแหละ ดูลมหายใจแล้วมันก็คือดูกายดูกายหายใจเข้าทำกายให้ระงับวางใจให้พอดีพอดี เดินอยู่ก็เหมือนกันเดินให้มันพอดีพอดี จิตกับสติ ใจอารมณ์ต้องพอดีพอดีต้องพอดีถ้าพอดีแล้วสิ้นทุกข์ถ้าพอดีไม่มีความทุกข์ถ้าพอดีจะได้สติถ้าพอดีจะได้สมาธิ ถ้าพอดีพอดีกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจะเกิดปัญญา นั้นในระหว่างที่เดินก็อย่าถึงขั้นกับไปเครียดไปเกร็งไปเกร็งบีบมันไม่ต้อง เอาสบายๆพอดีพอดีนะ ไม่ถึงขั้นกับปล่อยปละละเลยแต่ก็อย่าถึงขั้นกับเกร็งไปหมดเลยนะ เดินไปก็เกร็งมันเกร็งไปหมดปวดแขนก็ไม่กล้าขยับมันจะไม่งาม <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะเอาพอดีพอดีสบายๆไอ้สบายนี่แหละเรียกว่าสมาธิ ทีนี้พอเห็นใจที่มันวุ่นวี่วุ่นวายใจที่มันไม่สบาย พอกายมันสบายแล้วเดี๋ยวใจมันก็พอดีพอดีแล้วใจก็สบายใจสบายนั่นแหละสมาธิมันจะเกิด เพราะสมาธิเกิดเพราะความสบายนะความสบายใจนะสมาธิจึงจะเกิด เหมือนเราเดินนี่ก็เหมือนกันมันจะเกิดปัญญาใจมันต้องสบายนะต้องสบายสบายเห็นเห็นความจริงต้องเห็นใจตัวเองเห็นอารมณ์เห็นจิต เห็นความคิดเห็นความเกาะเกี่ยวว่าใจเราเนี่ยมันไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดไปติดกับตรงนั้นตรงนี้มันคิดมันปรุงมันแต่งไอ้ความปรุงแต่งนี่เป็นทุกข์ที่สุดนะ อนิจจาวัฏสังขารารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เที่ยงแต่เป็นทุกข์เพราะมันมันเพราะอะไรมันแสดงว่ามันไม่เที่ยงเราไม่เห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงจริงๆนะ มันพาให้เราเป็นทุกข์นะความคิดความปรุงนะ แต่เอาสติไปรู้ความรู้จักกับความคิดความปรุงเมื่อไหร่ใจจะสบายทีนี้ ใจจะไม่หลงไม่ไหลไม่วิ่งไม่วุ่นวี่วุ่นวายไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึดไม่ติดกับอารมณ์กับใจที่กำลังปรุงกำลังแต่ง ปัญญามันจะมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นคนละคนปล่อยคนวางได้นี่เพราะเราวางแม้กระทั่งใจแล้วเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้กระทั่งความคิดเรา นับภาษาอะไรเราจะไปยึดสิ่งอะไรอีกไปเอาอะไรมาเป็นของเราอีกไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นพวกเราดูกายดูใจให้ละเอียดนะดูกายสบายดูใจมันเปลี่ยนมันแปลง ความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นทุกข์แล้วอย่าไปแบกไว้อย่ามาเอามาเป็นเราเป็นของของเราเพราะเราบังคับมันเราไม่ได้ เมื่อเราบังคับบัญชาเอาไม่ได้อย่าไปแบกมันไว้เถอะช่างหัวมันเถอะอะไรอะไรก็ช่างหัวมันชีวิตเราก็ช่างหัวมันเหมือนกัน ชีวิตคนอื่นก็ต้องช่างหัวมันเหมือนกัน <laughs> จะให้ทำยังไง มันทำได้แค่นี้ให้ทำไง และไอ้นี่ไม่ใช่ว่าทำได้แค่นี้แล้วไม่ดีนะนี่เดี๋ยวปรมัตถธรรมนะ นี่แหละที่ถึงความสุขของเราอย่างแท้จริง ไม่งั้นเราก็จะจมเราก็จะเกาะเราก็จะเกี่ยวเราก็จะยึดจะติดสุขก็สุขเป็นบ้าเป็นบอลืมตาย ทุกข์ก็ทุกข์เป็นบ้าเป็นบอลืมตายเหมือนกัน ทุกข์จนเหมือนว่ามันจะตายไม่เป็นเลยนะ <laughs> ทุกข์จนอยากตายนะ ฉะนั้นพวกเราใจเย็นๆนะใจเย็นๆสบายๆพอดีพอดีดูใจดูกายดูตัวเองนั่นแหละ พิจารณาตัวเองเรียกว่าภาวนานะ อาจารย์ขอโอกาสเงียบเสียงนิดหนึ่งให้พวกเราดูจิตชัดๆ